สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chinjuta Moolwiangchai จะมานำเสนอหัวข้อทฤษฎีความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบ และตัวอย่างอุตสาหกรรมในประเทศ ทฤษฎีความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบ เป็นแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ที่อธิบายถึงการที่ประเทศ หรือบุคคลมีความได้เปรียบในการผลิตสินค้า หรือบริการบางอย่าง แม้ว่าจะไม่สามารถผลิตสินค้าได้ดีที่สุด หรือมีประสิทธิภาพที่สุดในทุกด้านก็ตาม ทฤษฎีนี้นะคะชี้ให้เห็นว่าการที่แต่ละประเทศหรือบุคคลมุ่งเน้นผลิตสินค้าที่ตนเองมีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ และแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการกับผู้อื่น จะทำให้ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์สูงสุดจากการค้าและการแลกเปลี่ยนทฤษฎีเปรียบเทียบเชิงเปรียบต่างของเดวิด ริคาร์โด พร้อมยกตัวอย่างอุตสาหกรรมในประเทศ อธิบายว่าแต่ละประเทศควรผลิตสินค้าและบริการที่ตนเองสามารถผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าประเทศอื่น แม้ว่าประเทศนั้นสามารถผลิตสินค้าทุกอย่างได้ดีกว่า ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างอุตสาหกรรมในประเทศไทย อุตสาหกรรมในประเทศไทย มีความสามารถในการผลิตสินค้าทางการเกษตร เช่น ข้าว ยางพารา และผลไม้ เนื่องจากมีภูมิอากาศและพื้นที่เหมาะสม รวมถึงแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญในการทำการเกษตร อุตสาหกรรมเชิงเปรียบเทียบ อุตสาหกรรมเชิงเปรียบเทียบหมายถึง การเปรียบเทียบอุตสาหกรรมในประเทศหนึ่งกับประเทศหนึ่ง เพื่อดูว่าอุตสาหกรรมในประเทศนั้น มีความได้เปรียบหรือเสียเปรียบในด้านใดบ้าง โดยปัจจัยที่นำมาเปรียบเทียบ อาจจะรวมถึงทรัพยากรธรรมชาติ แรงงาน เทคโนโลยี ตลาด และนโยบายภาครัฐ เป็นต้น เหตุผลที่ประเทศไทยมีความได้เปรียบเชิงเปรียบต่างในอุตสาหกรรมการเกษตร หนึ่ง สภาพภูมิอากาศ ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยมีภูมิภาคอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกพืชผลต่างๆ สอง แรงงาน แรงงานในภาคการเกษตรมีประสบการณ์ทักษะที่สูง สาม ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทย มีดินที่อุดมสมบูรณ์ และแหล่งน้ำที่เหมาะสมกับการทำการเกษตร การที่ประเทศไทยเน้นการผลิตและส่งออกสินค้าเกษตร ทำให้ประเทศสามารถแลกเปลี่ยนสินค้าเกษตรกับสินค้าที่ไม่สามารถผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพจากประเทศอื่น เช่น เทคโนโลยีและเครื่องจักรจากประเทศที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ หัวข้อที่นำเสนอวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ